BMW 320D LCI สองพันสิบหก ซีดานดีเซล ที่รวมความแรง ความหรู และความประหยัดไว้ในคันเดียว นี่คือจุดที่ความหรูของซีดานยุโรป มาบรรจบกับความดิบของเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลอย่างลงตัว สามสองศูนย์ D LCI ไม่ใช่แค่รถขับสบาย แต่มันคือรถที่ปลุกความรู้สึกของคนชอบขับจริง ให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ขุมพลังดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร TwinPower Turbo รหัส บี สี่สิบเจ็ด ให้กำลัง ร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ตั้งแต่รอบต่ำเพียง พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที กดคันเร่งทีเดียว แรงดึงหลังติดเบาะทันใจ เสียงเครื่องแน่น ทุ้ม และมีcharacter แบบดีเซลยุโรปที่ไม่เหมือนใคร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด speed จาก ZF ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและความเนียน เปลี่ยนเกียร์ได้ฉับไวแบบไม่สะดุด ช่วงล่างแบบสปอร์ตให้ความมั่นใจเต็มร้อย เข้าโค้งได้แน่นและนิ่งตามสไตล์ BMW พวงมาลัยแม่น คมทุกองศา ให้ความรู้สึกเหมือนรถเกาะถนนด้วยแรงแม่เหล็ก ภายในออกแบบในสไตล์ Driver Oriented Cockpit ทุกอย่างเอียงเข้าหาคนขับ เบาะสปอร์ตโอบกระชับ วัสดุภายในสัมผัสดีและแน่นสมชื่อแบรนด์ระดับพรีเมียม feel ตอนนั่งหลังพวงมาลัยคือ พร้อมออกซิ่งได้ทุกเมื่อ ด้านสมรรถนะตัวเลขไม่ธรรมดาศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ราว เจ็ดจุดสอง วินาที ความเร็วปลายเกิน สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ที่น่าทึ่งคืออัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ทำได้ถึงประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร แรงก็ได้ประหยัดก็มีครบ
คิดถึงรถ คิดถึงเรา